สวัสดีครับ เข้าครัวกันอีกแล้วครับ วันนี้ไปตลาดมานะครับ ก็ได้ผักบุ้งอ่ะผักบุ้งแบบนี้ต้องแกงเทโพอย่างเดียวนะครับ ก็เอามาล้างแล้วก็เดินลงไปในสวนนะครับ ไปเก็บใบมะกรูดนะครับ การเก็บใบมะกรูดนะครับ ทุกคนต้องเราต้องไปตัดกิ่งแบบนี้นะ ตัดกิ่งแบบนี้นะครับ เพื่อจะให้โตต้นเขาไม่โตมากขึ้นกว่านี้ หรือถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะปล่อยเป็นกิ่งสาขาได้นะครับ อันนี้เราก็มีหลายต้นนะครับ อันนี้ก็ทำการเก็บนะครับ แล้วก็มา มาอะไรนะเด็ดหรือว่าลินะครับ เด็ดหรือว่าลินะครับ ทางภาษาไทยภาษาอีสานปนกันเลยนะครับ มะลีใบนะครับ นะครับ มาเด็ดใบล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำเสด็จน้ำแล้วก็จะเอานำเก็บเข้าตู้เย็นนานๆทีลงไปเก็บทีนะครับ ก็จะมีทั้งลูกผิวมะกรูดนะครับผม นะครับ แล้วก็ทำการล้างเด็ด เด็ดให้ดีนะครับ เด็ดให้ดีนะครับ นี่แหละ ถ้าเกิดเป็นบ้านเขาจะปล่อยเป็นต้นโตใช่ไหมครับ ถ้าเรามีหลายต้นเราก็ทำแบบว่าต้นให้มันเป็นพุ่มก็ได้ ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนเนี่ยนะครับ นอกนั้นก็เป็นต้นใหญ่เพื่อจะเก็บอะไรครับ เก็บเป็นลูกได้ด้วยนะครับ เราล้างนี่ครับ เขาเรียกว่าเศร้าน้ำ เศร้าน้ำนะครับ เศร้าน้ำแน่นะครับ เศร้าน้ำแน่นะครับ แล้วก็ ใส่ในชามใหญ่ไว้นะ ใส่ในชามใหญ่ ต้องขออภัยทุกคนนะที่เห็นเท้า ไม่ ไม่จะไม่เอาสติกเกอร์ปิดบังไว้นะครับ ไม่เห็นเท้านะครับ นะครับ ก็ขออนุญาตทุกคนนะ อย่าถือว่าไม่สุภาพนะครับ อันนี้ก็คือเราได้ผักบุ้งมานะครับ ได้ผักบุ้งมา ผักบุ้งพวกนี้แกงเทโพอร่อยครับนะครับ นะครับ กำถูกๆ ราคาถูกๆนะครับ ผมก็ล้างน้ำแล้ว ล้างนี่น้ำที่สองนะเนี่ยนะ ล้างน้ำที่สองนะ ผักบุ้งสวยๆนะครับ ต้องขออนุญาตทุกคนที่เห็นเท้านะ อย่าว่ากันเนาะ อย่าว่ากัน อย่าดราม่านะ เรื่องการทำกับข้าวอยู่ในครัวมันต้องเห็นสรีระร่างกายนิดนึงนะ